โรงเรียนบ้านนาคำน้อย2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร วิสัยทัศน์การพัฒนา เป็นองค์กรที่มีชีวิต มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาแบบมีส่วนร่วม เน้นคุณธรรมนำความรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชุมชนอย่างยั่งยืน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการสถานศึกษา มีการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู มีการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษา ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ พันธกิจที่กำหนดไว้ โดยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีเป้าหมายในการพัฒนา 3 ด้าน คือ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครู การสร้างบรรยากาศเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ โดยดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาตนเองในด้านวิชาการอย่างต่อเนื่อง สามารถออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระและกิจกรรม เน้นการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ครูผู้สอนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา วัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ได้รับการนิเทศจากผู้บริหาร เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ PLC ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินการบัญชี มีรายการข้อมูลด้านการเงินตามกำหนดเวลา มีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ มีโครงการที่ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่า จัดสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นสวยงาม มีอาคารสถานที่ให้เพียงพอ คำนึงถึงประโยชน์การใช้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีแผนการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลเหมาะสมกับตำแหน่ง มีการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร โดยเข้าร่วมอบรม สัมมนาผ่านระบบออนไลน์ พัฒนาแฟ้มผลงาน ส่งผลงาน1โรงเรียน1นวัตกรรม เพื่อพัฒนาตนเองและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลจากสำนักงานคุรุสภา ในปีพุทธศักราช 2564 เรื่อง การจัดประสบการณ์แบบโครงการ ที่มีต่อความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย นอกจากนี้ยังได้พัฒนาตนเองในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู ผู้ปกครอง ผู้บริหารในเครือข่าย ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ต่อส่วนรวม ปฏิบัติตามระเบียบ แนวปฏิบัติในการดำเนินงาน และรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งประโยชน์ต่อผู้รับบริการ มีความสามัคคีในองค์กรและชุมชน การพัฒนาสถานศึกษาตามบันทึกข้อตกลง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน โดยดำเนินกิจกรรมภาษาวันละคำ เรื่องเล่าเช้านี้ นิทานหรรษา กิจกรรมเกมศัพท์บิงโก กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมอ่านคำศัพท์พื้นฐาน กิจกรรมเรื่องเล่าจากภาพ กิจกรรมบันทึกความดี กิจกรรมเขียนตามคำบอก กิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ กิจกรรมเขียนสร้างสรรค์ การระดมสรรพกำลังจากปราชญ์ชาวบ้านเพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากท้องถิ่น ส่วนราชการ และภาคเอกชน สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชนและโรงเรียน ส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดี และมีจิตอาสา กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยดำเนินกิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนครูช่วยสอน ด้านการพัฒนาอาคารสถานที่ ได้ดำเนินการให้เกิดผลคือ ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ e-bidding อาคารเรียนแบบสปช 104/26 พัฒนาปรับปรุงอาคารเรียนอนุบาล ให้เหมาะสมกับผู้เรียนระดับปฐมวัย จัดสภาพแวดล้อมภายใน ภายนอกห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อม สถานที่ในการป้องกันโรคระบาด ไวรัสโคโรนา โควิด-19 ด้านการพัฒนางานวิชาการและส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ดำเนินการให้เกิดผลคือ พัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเพิ่มเติมรายวิชาเพิ่มเติมเรื่อง การต้านทุจริต พัฒนากระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน โดยให้ครูผู้สอนมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินงานทุกขั้นตอน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามฐานการเรียนรู้ 4 ฐานการเรียนรู้ 12 กิจกรรม คือ ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมหม่อนไหม กิจกรรมปลูกผักอินทรีย์ กิจกรรมสวนมะนาว กิจกรรมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ กิจกรรมฐานการเรียนรู้วิถีพอเพียง ฐานการเรียนรู้หนูน้อยอนุบาล ฐานการเรียนรู้สื่อสร้างสรรค์ ด้านบริหารจัดการภายในสถานศึกษา มีการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษา จากหน่วยงานต้นสังกัดในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการสร้างความเข้าใจโดยการประชุม วางแผนในการพัฒนาสถานศึกษา และสร้างขวัญกำลังใจในการมีส่วนร่วม มีการระดมทรัพยากรทางการศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือด้านงบประมาณ หรือด้านวิชาการ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ด้านความปลอดภัย สร้างสภาพแวดล้อม และการจัดระบบความปลอดภัยสำหรับบุคลากร และนักเรียนทั้งอาคารสถานที่ และการบริการต่างๆ ด้านโอกาส พัฒนากระบวนการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยการสร้างวินัยเชิงบวก ด้านคุณภาพ จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 โดยเน้นทักษะพื้นฐานด้านอาชีพที่เหมาะสมกับวัย ด้านประสิทธิภาพ ใช้กระบวนการนิเทศมาใช้ในการพัฒนาบุคลากร ให้ส่งเสริมต่อการพัฒนาผู้เรียน การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร มีแนวทางในการดำเนินงานให้เกิดผลคือ ชี้แจงและสร้างข้อตกลงในการดำเนินงาน ตามนโยบายการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา การสร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาประสิทธิภาพการบริหาร โดยใช้แนวทางการพัฒนาคือ 5S Model Share Think Share Plan Share Do Share Evaluate Share Responsibility พัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้สำหรับผู้เรียนทุกชั้น และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นเด็กดีศรีมุกดาหาร โดยเน้นการมีจิตอาสาและการเป็นแบบอย่างที่ดี